สวัสดีครับ ผมบิวจากช่องบิว Channel นะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับอ่ะโดยในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ card ที่ควรมีของอาชีพ wizard นะครับว่า wizard เนี่ยต้องมี card อะไรบ้างเนาะอย่างแรกเลยผมจะแนะนำทีละขั้นตอนนะครับโดยเราจะเริ่มจาก card แรกก็คือ card ในส่วนของอาวุธนั่นเองนะครับผม card ในส่วนของอาวุธเนี่ยผมจะแยกหลักๆเลยก็คือ card ที่เพิ่ม Attack แล้วก็ card ที่สร้างสถานะนะครับ wizard ใช้แค่ card สองประเภทนี้หลักๆนะครับเรามาดูในส่วนของ card ที่เพิ่ม Attack ความแรงในการโจมตีก่อนความแรงในการโจมตีของ wizard เนี่ยหลักๆแล้วจะแบ่งเป็นทั้งหมดก็คือ card ขนาด card เผ่า แล้วก็ card ธาตุนะครับผมซึ่งสามใบเนี่ยเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่า card เผ่าเราสามารถโจมตีเผ่าพันธุ์ใดเผ่าพันธุ์หนึ่งแรงขึ้น card ธาตุเราสามารถโจมตีธาตุใดธาตุหนึ่งแรงขึ้นแล้วก็ card ขนาดเราสามารถโจมตีขนาดใดขนาดหนึ่งแรงขึ้นนะครับซึ่ง card ขนาดเผ่าธาตุเนี่ยจริงๆไม่มีอะไรตายตัวนะว่าเราควรที่จะต้องมีใบไหนอะไรเป็นพิเศษแต่ผมจะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะเราควรที่จะมี card นี้อย่างมากสำหรับ wizard นะใบแรกผมแนะนำสตูปนะครับทำไมผมถึงแนะนำสตูปสตูปเป็น card ใบหนึ่งที่ wizard ใช้ค่อนข้างคุ้มในอนาคตมากๆนะครับแนะนำว่าควรที่ต้องหามาเลยเนื่องจากว่า card สตูปโจมตีเผ่า demon แรงขึ้นแล้วเผ่า demon ที่เราจะไปเก็บเวลมีอะไรบ้าง หนึ่ง ไข่ดาว สอง โซฮีที่เป็นทางผ่านนะแล้วก็อาจจะลามไปถึง Nightmare Marionette เดวิลูชิแล้วก็ monster ใน patch กัตเฮมอีกตั้งหลายตัวนะครับเพราะฉะนั้น card สตูปเป็นอะไรที่คุ้มมากแล้วอย่าง card ใบนี้สามารถเอาไว้ลงกิจกรรม Time Space ที่ลงไปตีบาโฟในดันกิวอันนั้นก็ได้นะครับผมถือว่าเป็นอีกใบหนึ่งที่ควรที่จะต้องมีมากๆแล้วควร awake ไหมผมมองงี้ไว้ว่า card เผ่า card ธาตุ card ขนาดเราไม่ควรที่จะ awake ถ้าเราไม่มีทรัพยากรในการ awake มากพอนะครับเนื่องจากว่าการ awake หนึ่งใบจะใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะครับแล้ว damage ที่เพิ่มขึ้นมามันเพิ่มมานิดเดียวเนาะถ้าเป็นไปได้จริงๆก็พยายามหา card เผ่า card ธาตุ card ขนาดอย่างละสองใบทิ้งไว้ถือว่าโอเคแล้วนะครับยังไม่ต้อง awake ก่อนเนาะถัดมา card อีกใบหนึ่งที่ผมจะแนะนำเป็นพิเศษสำหรับ wizard ควรที่จะต้องมีนะครับเนื่องจากว่าในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นกิจกรรมที่มีการตีกันกับผู้เล่นคนอื่นแล้วเนาะผมแนะนำเลยแมกโนเลีย card ใบนี้คุณสมบัติของมันก็คือจะทำให้ศัตรูมีโอกาสติดสถานะ curse นะครับซึ่งสถานะ curse เนี่ยก็จะทำให้ศัตรูเดินช้าลงเดินทางลำบากมากขึ้นทำให้เขาเล่นยากมากขึ้นนะครับควรที่จะต้องมีนะครับใส่สองใบได้ใส่นะครับแล้วควร awake เท่าไหร่ควร awake ที่เลเวลสิบห้าเลยนะครับแล้วระดับ card สีเขียวเนี่ยเวลา awake ใช้ทั้งหมดกี่ใบตัวมันเองหนึ่งใบนะครับอัพขั้นห้าใช้อีกหนึ่งใบแล้วขั้นต่อไปเลเวลสิบใช้สามใบแล้วก็เลเวลสิบห้าใช้หกใบนะครับจำง่ายๆหนึ่ง สาม หกนะครับ card ใบนี้ควรที่จะต้องมีมากๆนะครับนอกจากนั้นมี card ใบไหนอีกที่ wizard ควรที่จะต้องมีเราจะเห็นว่าในส่วนของเหรียญกิลเนี่ยจะมี card Hydra อยู่ใช่ไหม card Hydra เป็นอีกใบหนึ่งที่ wizard ควรที่จะต้องมีเนื่องจากว่าบางคนเอาไปลงกิจกรรม guild league เนี่ยเราไม่มี card ตีคนเลย card Hydra จะเป็นอีกใบหนึ่งที่ทำให้เราตีคนได้แรงที่สุดอันนี้เป็น Hydra ปลอมนะยังไม่ใช่ Hydra จริง Hydra จริงจะเป็น card ระดับสีม่วงนะครับแต่นี้เป็น Hydra ระดับสีฟ้านะเราก็สามารถใช้แต้ม หนึ่งหมื่น แต้มกิลเนี่ยสามารถแลกได้นะครับกับอีกใบหนึ่งที่ แนะนำมากๆ คือ card Skeleton Worker นะครับผม card Skeleton Worker หรือ card เหมืองนั่นเองนะ card เหมืองใบนี้เป็น card ที่ผมแนะนำให้ทุกคนแลกมาใช้มากๆ เนื่องจากว่า card ใบนี้คุณสมบัติของมันก็คือโจมตี monster ขนาดกลาง เพิ่มเติมอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราใส่สองใบเท่ากับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วอีกอย่าง monster ขนาดกลางในเกมนี้ค่อนข้างเยอะ รวมถึงผู้เล่นก็ถือว่าเป็นขนาดกลางด้วย เพราะฉะนั้น card ใบนี้ ถ้าเรามีเป็น card ที่คุ้มมากๆนะครับ แต่ถ้าใครมีเป็น card เหมืองสีม่วงก็ไปใส่เหมืองสีม่วงดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ โดยเราสามารถได้ card ใบนี้ได้จากแต้มช่วยเหลือนะครับ แต้มช่วยเหลือก็คือเราต้องลงพวก dungeon ต่างๆ พวก A T H F H H H อะไรพวกนั้นนะครับ ช่วยเพื่อนเราก็จะได้แต้มช่วยเหลือตรงนี้มานะครับคร่าวๆในส่วนของ card อาวุธก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ card ใส่โล่กันบ้างดีกว่านะครับ card ใส่โล่เนี่ยผมจำได้เลยว่าใน stream ถามกันเยอะมากว่าใส่อะไรดี card ใส่โล่ถ้าผมจะแนะนำจริงๆในช่วงแรกเราอาจจะต้องหา card สามเขียวอันนี้ก่อนเนาะ ก็คือหอยทากไข่แมงสาบแล้วก็ไข่มดนะครับสามใบนี้จะมีคุณสมบัติเพิ่ม defense แล้วก็เพิ่ม Max เอช พี เล็กๆน้อยๆนะครับและการ Awake ก็ค่อนข้างง่ายเนาะแต่ถ้า Awake เนี่ยอย่างที่บอกมันเพิ่มมาทีละนิดทีละหน่อยถามว่าใส่ยาวๆได้ไหมก็ใส่ได้แต่ถามว่าดีในระยะยาวไหมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับส่วน card ประเภทโล่อีกประเภทหนึ่งที่ผมจะแนะนำเลยก็คือ card ประเภทที่ป้องกันการโจมตีเผ่าต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่น card เผ่า Orc ป้องกันการโจมตีจาก monster ประเภทสัตว์ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Bigfoot ลดการโจมตีจากเผ่าแมลงลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็มี card ประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันส่วน Ancient Mummy ถามว่าใส่ดีไหมก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ส่วนตัวผมมองว่า skill ที่ได้จาก card Ancient Mummy Signum Cursis เนี่ยมันลด Physic Defense ไงถ้ามันเป็นลด M Defense ผมมองว่าจะดีมากแต่ลด Physic Defense ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าคุณสมบัติของมัน Max เอช พี สี่เปอร์ดีไหมถือว่าโอเคนะครับแล้วก็เมื่อ Awake มันได้ค่า Max เอช พี เพิ่มเติมค่อนข้างเยอะนะถ้าใครอยากได้ Max เอช พี ก็ดีนะครับถัดมาเราดูในส่วนของเสื้อบ้างของเสื้อเนี่ยผมจะแนะนำ card หลักๆเลยก็คือ Baby Desert Wolf นะครับ Baby Desert Wolf หรือหมาน้อยนั่นเองเนาะ card ใบนี้ Awake คุ้มไหมคุ้มแต่ควร Awake ที่ เลเวล สิบ พอนะครับเนื่องจากว่า Awake Level สิบห้าเนี่ยมันไม่คุ้มเลยมันได้ Max เอช พี เพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยซึ่ง Max เอช พี หนึ่งร้อย น้อยมากไม่คุ้มนะครับ Awake ดีที่สุดก็คือ Awake ที่ เลเวล สิบ นั่นเองนะครับแนะนำควรต้องมีเนาะสำหรับ wizard นะครับส่วนที่เหลือมี card อะไรบ้างที่ผมจะแนะนำก็คือ card เปโกะเพิ่ม Max เอช พี ที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ถามว่าควรต้องทำ Awake เต็มไหมผมมองว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่ดีกว่าว่าจะทำหรือไม่ทำก็ได้ส่วนอีก card ใบหนึ่งก็คือ Conbutus นั่นเองนะครับ card หอยเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือ Max เอช พี บวก สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็คุณสมบัติ Armor ไม่สามารถถูกทำลายได้อันเนี้ยหมายความว่าถ้าเราใส่ card ใบนี้นะเกราะของเราจะไม่มีความเสียหายความเสียหายตรงนี้เกิดจากอะไรบ้างหนึ่งคืออาชีพ Alchemist หรืออาชีพ Rogue ในอนาคตที่สามารถปลดหรือทำลายเสื้อเกราะเราได้นะครับถ้าเราใส่เกราะใบนี้เสื้อเราจะไม่ถูกปลดนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆในอนาคตนะแต่ถามว่าตอนนี้คนก็เริ่มซื้อเก็บกันบ้างแล้วนะครับ card ใบนี้ถือว่าโอเคเนาะส่วนที่เหลือ card เสื้อมีอะไรที่ดีอีกไหมก็คือเป็นพวกเสื้อธาตุดินธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำอะไรประมาณนี้ครับก็คือพวกแซนแมนพาซาน่า โดเกบิอะไรพวกนี้ที่มันเปลี่ยนธาตุของเสื้อของเราให้เป็นธาตุนั้นๆถามว่า card พวกนี้เป็น card ระดับสีม่วงถ้าเราหาได้ก็หาถ้าหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากว่า card สีม่วงก็ไม่ได้หาง่ายเท่าไหร่เนาะ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วน card ของผ้าคลุมกันบ้างดีกว่าเนาะใบแรกที่ผมแนะนำมากที่สุดเลยก็คือ card ฟิลโดล่านั่นเองนะครับหรือกิ้งก่าเขียวเนาะ card ใบนี้ไม่ว่าจะเป็นสาย wizard หรือ priest สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าคุณสมบัติเราต้องใช้ทั้งคู่เนาะก็คือ Int บวกสามแล้วก็ค่าลดไล่ลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อ Awake เนี่ยจะได้ Int บวกสองแล้วก็ลดไล่เพิ่มเติมรวมทั้งหมดอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าดีไหมดีมากๆแล้วก็เป็นอีก card ใบหนึ่งที่ wizard กับ priest ควรที่จะต้องมีนะครับส่วนที่เหลือของ card ผ้าคลุมเนี่ยก็จะเป็น card ที่ลด damage ทางธาตุต่างๆธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟธาตุอะไรพวกนี้ก็แนะนำว่าหามาใส่ก็ได้นะครับกับอีกใบหนึ่งที่ผมจะแนะนำถ้าลด damage ธาตุควรที่ต้องหา card แจ็คหรือ card ลด damage ธาตุไฟนะครับเนื่องจากว่า card แจ็คเนี่ย มันลด damage ธาตุไฟใช่ปะธาตุไฟที่เราลงในกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะ พี วี พี อะไรพวกนี้มีอะไรบ้างหนึ่งกวางกวางกระทืบเป็นธาตุไฟ สองซามูไรปาดเป็นธาตุไฟนะครับผมสาม skill Meteor Storm เป็นธาตุไฟ แล้วก็ในอนาคตจะมี skill Flame Rhapsody ของ Bard แล้วก็จะมีปาขวดไฟของ Biochemist ที่เป็นธาตุไฟอีกแล้วก็ในอนาคตน่าจะมีอะไรอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้น card แจ็คเป็นอีกใบหนึ่งที่ควรที่ต้องหามาใช้นะสำหรับใครที่เล่น พี วี พี นะครับก็อย่างที่เห็นเลย card แจ็คขายในตลาดศูนย์ใบเนาะเท่ากับว่าคนหาซื้อเยอะเหมือนกันนะครับถัดมานะครับเรามาดูในส่วนของ card ของรองเท้าบ้างเนาะ card ของรองเท้าเนี่ยผมจะให้ choice หลักๆอย่างนี้ดีกว่าถ้าเรางบน้อยเราไป card ไข่หมุนนะครับแต่ถ้าเรางบมากขึ้นไป card หมาเน่าถ้าเรางบแบบว่าร่ำรวยเลยไป card โซฮีนะครับเนื่องจากว่า card โซฮีให้ค่า Max เอช พี ตอน Awake ที่เยอะที่สุดนะครับส่วนอื่นๆมีอะไรน่าสนใจไหม card รองเท้าไม่ค่อยมีละเนาะถ้าเป็นไปได้ก็ตามงบที่ผมบอกไปเลยนะครับถัดมาคือส่วน card ของประดับนะครับ card ส่วนของประดับเนี่ยช่วงแรกดีที่สุดก็คือ card วอร์มเทลนะครับเนื่องจากว่า card เนี้ยให้ค่า Dex ขึ้นมาแล้วเรามีค่า Dex เยอะขึ้นเท่ากับว่าเราจะไล่เวทเร็วมากขึ้นนะครับส่วนที่เหลือมี card อะไรน่าสนใจอีกบ้าง ถ้าแนะนำ recommend จริงๆของวิผมจะแนะนำว่าตัวจบคือตัวนี้นะคือ card เวทหรือผีดำนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าเวทเนี่ยให้ค่า Magic Damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อ Awake ขึ้นไปเรื่อยๆจะได้โบนัส Magic Damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ card ใบนี้ช่วงแรกอาจจะไม่เห็นผลในเรื่องเกี่ยวกับความแรงเวทมากแต่รับรองว่าหลังจากเลเวลแปดสิบไปเนี่ย card ใบนี้ค่อนข้างที่จะสร้าง damage ให้ wizard ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในเมื่อผมแนะนำ card เวทแล้ว ก็จะมีคนถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ Mimic ครับได้เวทเหมือนกันแถมลดร่ายด้วยจะบอกว่า card Mimic อะ ลดร่ายดีไหมมันก็ดีตั้งแต่เราเปลี่ยนอาชีพ High Wizard เลเวลเจ็ดสิบขึ้นไปเนี่ยครับ เรื่องการลดร่ายเวท สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ casting time หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีหลังเนี่ยมันค่อนข้างเพิ่มมาน้อยมากครับผมผมก็เลยแนะนำว่าถ้าเรามองว่าเราอยากได้เวทเร็วนะช่วงนั้น Mimic โอเคแต่ถ้ามองถึงระยะยาวเรื่องความแรง card เวทดีกว่านะครับก็แนะนำคร่าวๆไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเกี่ยวกับ card ของ wizard ในส่วนของประดับนะครับส่วนถัดมา หัวนะครับเราใส่อะไร หัวเราสามารถใส่ Elder Willow หรือไม้แดงได้นะครับ card ไม้แดงคุณสมบัติของมันโคตรจะดีเลย เนื่องจากว่า Int บวกสาม แล้วก็เมื่อ Awake ได้ Int สาม แล้วก็ค่าลดร่ายเวทรวมทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น card ที่ดีมากๆ ไม่มี card ใบไหนดีกว่านี้แล้วสำหรับ wizard ในส่วนของหัวนะครับ ที่เป็นระดับ card ฟ้าเนาะ อีกส่วนหนึ่งมีคนถามมากันเยอะมากว่า card แคมป์หรือ card หนูม่วงดีไหม จริงๆ card ใบเนี้ยมันดีนะ แต่มันไม่ดีสำหรับ wizard มันดีสำหรับอาชีพพวกที่ใช้ทั้ง Attack ธรรมดา แล้วก็ Attack ทางเวทครับ พวก Hunt Trap พวก a s o d ในอนาคต card ใบนี้ wizard ไม่ต้องใช้เนาะ หลักๆ มาเล็งที่ card ไม้แดงหรือ Elder Willow เป็นหลักเลยนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็คือส่วน face หรือส่วนหน้านั่นเองนะครับ ก็คือ card Goblin Chef เนี่ยดีไหม ดีเพราะ monster ขนาดกลางในเกมค่อนข้างเยอะก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราต้องมีนะครับ มีขั้นต่ำคือ สอง ใบเนาะ ต่อมาก็คือส่วนปากนะครับ ส่วนปาก Angling Puppet บวก Max เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ card ใบนี้ทุกคนต้องได้อยู่แล้วนะครับ ถัดมานะครับ ส่วนสุดท้ายเลยก็คือส่วนหลังนะครับ ผมจะแนะนำเป็น Devouring Puppet มากกว่า card แมงทองนะ เนื่องจากว่า card ใบนี้จะได้ค่า พี วี อี Damage Reduction ร้อยหนึ่ง แล้วก็ พี วี อี Damage Bonus ร้อยหนึ่งนะครับ ก็คือเราตีมอนแรงขึ้น มอนตีเราเบาลงอะไรประมาณนั้นนะครับผม card ใบนี้ไม่มีผลต่อผู้เล่นเนาะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับ ในเรื่องของ card ที่ผมแนะนำของอาชีพ wizard เนาะ จริงๆ card ที่ wizard ใช้ได้มันอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ผมก็คัดแต่ตัวเด็ดๆ คัดแต่ card ที่แบบว่าเราจำเป็นต้องใช้จริงๆในตอนนี้มาให้ดูกันก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปออกมานะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะพูดคุยสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็รบกวนมาที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย